สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FUN GAME นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Royal casino เช่นเคยนะครับวันนี้ก็ จะพามาเล่นน้ำเต้าปูปลานะครับเห็นน้ำเต้าปูปลาไหมครับจะเป็นตัว W ตัวปลาแล้วก็ปูนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้ามาเล่นกันเลยนะครับ อันนี้ย้ำอีกครั้งนะครับเกมนี้ก็คือเป็น เกมที่ได้ เงินจริงๆนะครับเราสามารถเอาชิปนะครับ เอาชิปที่เราเล่นได้นะครับไป แลกเป็นเงินสดได้นะครับเดี๋ยวมันจะมีคลิปที่ผมลงการ
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
เปลี่ยนชิปเป็นเงินนะครับมันจะมีคลิป
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
อยู่คลิปหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ลง เหมือนเล่นทั่วไปเลยนะครับ ผมจะอันนี้เป็นสกอร์ด้านขวานะครับ
ใกล้หมดเวลาแล้ว
ผมจะลงเหมือนเดิม เสือปลาเต้านะครับ อันนี้นะครับมันจะมีโบนัสแบบถ้าตัวไหนนะครับสมมติมันออก เสือปลาเต้า
เสือปลา
มันออกเหมือนเดิมนะครับ
น้ำเต้า
แต่ถ้า มันจะมีตัว W นะครับมันจะเป็นโบนัสนะครับท่านผู้ชม แบบว่า
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
ถ้ามันมีปลาแล้วน้ำเต้านี่มันจะเป็น
พันได้แล้วค่ะ
W นะครับอะไรที่มันเกี่ยวกับเต้านะครับก็มีกุ้งเต้าปลาเต้าไก่เต้าเสือเต้าอะไรที่เกี่ยวกับเต้าจะเป็นโบนัสหมดเลยนะครับถ้าเราลง แบบโต๊ดนะครับ
ใกล้หมดเวลาแล้ว
อันนี้เดี๋ยวผมจะลงอีกเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมจะลงน้ำเต้าปูปลาด้วยนะ
น้ำเต้า
นี่ประมาณนี้เลยครับทุกคนครับนี่มันจะเป็นโบนัสเลยผมลงอะไรที่เกี่ยวกับ น้ำเต้านะครับผมก็จะได้หมดเลย นี่ผมลงไปไม่กี่หมื่นเองนะครับท่านผู้ชม
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
ได้มา 200,000 เลย
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
เมื่อกี้ผมลงไป2 4 6 60,000นะครับได้มา
ใกล้หมดเวลาแล้ว
200,000 ก็จะประมาณเหมือนเมื่อกี้นะครับถ้า มันอะไรที่เกี่ยวกับเต้าหรือมันจะเป็นตัวอื่นก็มีนะครับ
ไก่น้ำเต้าปู
เป็นตัวอื่นนะ นี่อันนี้ได้คูณด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยว เกมนี้เนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับไว้ให้
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
ใต้คลิปเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆสามารถ โหลดมาเล่นได้นะครับ
ใกล้หมดเวลาแล้ว
อันนี้มันเดิมพันถึงประมาณ100,000 <laughs> ห้องเล็กนะครับห้องเล็ก อันนี้1 ล้านชิปได้แลกได้
ปลา ปู กุ้ง
100 บาทเลยนะครับ1 ล้านชิปแลกได้100 บาทนะครับอันนี้ได้เงินจริงๆนะครับ สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับ
เริ่มเขย่าลูกเต๋า
แต่เราจะสามารถ
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
แลกชิปเป็นเงินได้ก็ต่อเมื่อเรา เติมเป็น VIP 3 หรือไม่เติมก็ได้นะครับถ้าเราเล่นแล้วมีชิปเยอะๆนะครับ
ใกล้หมดเวลาแล้ว
เราก็สามารถอัพ VIP ขึ้นไปเองโดยไม่เสียตังค์ได้นะครับ แต่มันเติมได้น้อยๆนะครับ
ไก่ กุ้ง
เติมเลื่อนขั้นได้ทีละน้อยนะครับไม่ต้องเติมมันจะมีแบบ โบนัสไม่ใช่โบนัสไหม มันเรียกว่าอะไรอะโปรโมชั่นเนาะ
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
ให้เราประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
วันนี้ผมมา เล่นให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าประมาณนี้มันจะมีโบนัสประมาณนี้
ใกล้หมดเวลาแล้ว
สามารถโหลดมาเล่นกันสนุกๆได้นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้กดรับเหรียญฟรีแล้วมันก็จะมีบัตรฟ้าบัตรอะไรให้แลกเยอะนะครับ มีอะไรให้เล่นเยอะเลยนะครับ เราสามารถโหลดมาเล่นได้นะครับ มีบัตรฟ้าแลกเป็น บัตรเติมเงิน True Money ก็มีนะครับ มันมีหลาย
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
อย่าง <laughs> เดี๋ยวผมจะรีวิวลง
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
ให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสามารถโหลดมาเล่นได้นะครับย้ำว่ามันได้เงินจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ
ใกล้หมดเวลาแล้ว
ก็เดี๋ยวมันมีคลิปที่ผมลงไป การแลกอยู่นะครับว่า มีเงินจริงๆได้เงินจริงๆนะครับ
เสือ ไก่ เสือ
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสามารถไปโหลดมาเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด ไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือใครนะครับที่โหลดมาแล้วก็เดี๋ยวมีโค้ดให้กรอกนะครับ
เริ่มเขย่าลูกเต๋าแล้ว
สามารถไปกรอกโค้ดได้นะครับกรอกตรง
ลงเดิมพันได้แล้วค่ะ
คำว่ากิจกรรมแล้วก็เลื่อนหาคำว่า item code นะครับก็กรอกได้นะครับจะได้ฟรี 100,000 ชิปเลยนะครับ สามารถไปโหลดมาได้นะครับคลิปนี้ก็ไม่เป็นเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง FUN GAME นะครับสวัสดีครับ